กองกำลังนเรศวรโดยหน่วยเฉพาะกิจสิงหนาฏโดยชุดปฏิบัติการบินทหารบกหน่วยเฉพาะกิจสิงหนาฏอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนจัดเฮลิคอปเตอร์แบบเบล สองหนึ่งสอง จำนวนหนึ่งลำพร้อมกับทีมแพทย์ฉุกเฉิน Sky Doctor ค่ะจากโรงพยาบาลศรีสังวาลอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนจังหวัดแม่ฮ่องสอนทำการช่วยเหลือเคลื่อนย้ายผู้ป่วยเพศชายนะคะอายุ ห้าสิบสี่ ปีมีภาวะเลือดออกในสมองซึ่งแพทย์จากโรงพยาบาลศรีสังวาลจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้ทำการรักษาและก็วินิจฉัยพบว่าผู้ป่วยเนี่ยมีสภาวะวิกฤตฉุกเฉินค่ะจำเป็นต้องได้รับการรักษาอย่างเร่งด่วนโดยรับตัวผู้ป่วยจากโรงพยาบาลศรีสังวาลขึ้นอากาศยานณชุดปฏิบัติการบินทหารบกหน่วยเฉพาะกิจสิงหนาฏอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนเพื่อที่จะนำไปส่งที่โรงพยาบาลนครพิงค์อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ค่ะใช้เวลาบินเนี่ยประมาณ ห้าสิบ นาทีนะคะทางนี้ผู้ป่วยได้ถูกส่งต่อจนถึงมือแพทย์อย่างปลอดภัยซึ่งเราทราบกันดีนะคะว่าเรื่องของ Sky Doctor เองเนี่ยได้ช่วยเหลือชีวิตผู้คนมากมายโดยเฉพาะบางคนที่อยู่ในพื้นที่ทุรกันดารเดินทางยากลำบากคือใช้เวลาการบินเนี่ยห้าสิบ นาทีแต่ว่าถ้าเดินทางโดยรถยนต์บางที่เนี่ยใช้เวลา สี่ถึงห้า ชั่วโมงก็มี